จะเป็นยังไงเมื่อเขาถูกปล่อยไว้บนเกาะร้าง แล้วโดนนักล่าหกคนไล่ล่า สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่น เรื่อง APEX ล่าคนอึดพลิกจักรวาล นำแสดงโดย Bruce Willis Neal McDonough และอลิเซียฟาร์ดถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในอนาคตอันใกล้ ชายคนหนึ่งได้ถูกกลุ่มคนติดอาวุธครบมือไล่ล่า โดยที่เขานั้นมีแค่มือเปล่า และสุดท้ายก็เสร็จนักล่าชื่อเรนเข้าจนได้ ขณะเรนกำลังกลับบ้าน เอกาก็บ่นที่เรนแย่งเหยื่อไป เรนเลยแซะก็เอกาเฉยเอง ทำให้เอกาโมโหมาก และก่อนเรนจะกลับก็บอกเวสให้หาเหยื่อยากๆมาหน่อย แล้วภาพก็ตัดมาที่เวส เจ้าของเกม APEX กำลังเซ็งกับการหาเหยื่อ เพราะพวกนักโทษที่ผ่านๆมาแค่คืนแรกก็ไม่รอดจากพวกนักล่าแล้ว นายหน้าเลยแนะนำนักโทษคนหนึ่งให้ แต่เธอก็ปฏิเสธทันที เพราะอยากได้เหยื่อที่รู้วิธีหลบหลีก หลอกล่อ และใช้อุบายเป็นมากกว่า สักพักก็ไปเตะตากับนักโทษชื่อโทมัส อดีตตำรวจที่โดนคดียาวเป็นหางว่าว นายหน้าเลยรีบห้าม เพราะโทมัสอันตรายเกินไป จนต้องขังไว้ในคุกปิดประสาทสัมผัสตลอดเจ็ดปี แต่เธอก็ไม่สน แล้วก็แอบติดต่อไปหาโทมัส โดยบอกตัวเองเป็น game master ต้องการชวนเขามาร่วมเล่นเกม โดยหากเขาชนะจะทำเรื่องยกเลิกโทษจำคุกตลอดชีวิตให้ แต่เขาก็ไม่สน ทว่าพอเธอบอกว่าเขามีหลานสองคน ก็เปลี่ยนใจไปร่วมเล่นเกม เวสเลยนำสัญญาว่าจ้างมาให้เซ็น เพื่อเป็นการมอบสิทธิ์ให้แก่ APEX จากนั้นเวสก็ส่งข้อความไปให้บรรดานักล่าว่าเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เมื่อโทมัสถูกนำตัวมาที่เกาะ APEX เวสก็โผล่มาด้วยภาพโฮโลแกรม พร้อมอธิบายเกมแบบง่ายๆ ว่าเขาคือเหยื่อมีนักล่าหกคน ซึ่งอยู่บ้านพักทางที่เหนือของเกาะ เขาเลยสงสัยถ้าเขาจัดการนักล่าได้หมดจะเป็นยังไงทำให้เธอขำเพราะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เนื่องจากพวกนักล่าถูกฝึกด้วยมือหนึ่ง เขาเลยแย้งว่าการฝึกกับประสบการณ์มันต่างกัน เธอที่รำคาญเลยบอก งั้นเขาก็จะเป็นผู้ชนะเกมนี้และได้รับอิสรภาพ ส่วนฝั่งนักล่า เมื่อเอกาได้เจอไลเอลก็ทักทาย ไลเอลเลยฉวยโอกาสนั้นนำเสนอธุรกิจใหม่กับพ่อของเอกาซึ่งเป็นมหาเศรษฐี แต่คุยได้ไม่เท่าไรบิชอปก็โผล่มาทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไป เพราะการล่าครั้งก่อนทั้งคู่เกือบเดี้ยง เพราะกับดักของบิชอป สักพักบิชอปก็แซะเอกาที่ยังคงเป็นลูกแง่กับแม่ของไลเอลที่อ้วนขึ้นเรื่อยๆ ไลเอลเลยแซวกลับบ้างที่เขาผลาญเงินของพี่ชายจนเกือบหมด และไม่นานนัก เจซ่า นักล่าหญิง กับแคเรียน นักล่าผู้เคร่งขรึมก็ตามมาสมทบ แล้วทั้งหมดก็มีปากเสียงกัน จนเรนก้าวเข้ามาทุกคนจึงเงียบไป จากนั้นเรนก็บอกเริ่มกันได้เลยด้านเวสเธอต้อนรับทุกคนสู่ APEX ก่อนจะแนะนำอาวุธรุ่นใหม่ๆและเหยื่อหรือโทมัสที่โหดสุดๆพร้อมให้ดูรอยแผลต่างๆที่โทมัสมีทำให้ทุกคนขำเพราะสภาพนี้แค่ล้มก็คงกระดูกหักเสียชีวิตแต่เวสก็ขู่ต่อว่าเคยใช้ เอ ไอ คำนวณผลคือสมรรถภาพโทมัสเหนือกว่าเหยื่อทั้งหมดที่พวกนักล่าเคยเจอแต่เจซ่าก็ยังคงดูถูกไม่เลิกต่างจากเรนที่มองว่างานนี้น่าจะยากจริงขณะพวกนักล่าดูโทมัสเตรียมตัวก็ขำที่โทมัสเลือกเสื้อคลุมสีแดงซึ่งเป็นสีสะดุดตาแต่พอโทมัสถามเวสนักล่าจัดการกันเองได้ไหมนักล่าทุกคนก็อึ้งไปยิ่งได้ยินเวสตอบว่าได้ก็มองหน้ากันด้วยความระแวง ด้านเรนเขาเข้าไปคุยกับทุกคนโดยกะจะรวมทีมกันล่าแต่ก็ไม่มีใครสนใจข้อเสนอนี้เลยทำให้เขาเซ็งมากส่วนไลเอลหลังออกล่าได้สักพักก็เบื่อเลยยิงเป้าเล่นในป่าก่อนจะขอเสบียงจากเวสทันใดนั้นก็พบเรนเดินเข้ามาใกล้ๆพร้อมคำถามไลเอลมาที่นี่ทำไมทำให้ไลเอลขำก่อนบอกก็เพราะเห็นพวกเศรษฐีมักจะมาเล่นกันก็เลยมามั่งเลยเลยส่ายหน้าเพราะที่ตัวเองมาเนื่องจากต้องการเอาชนะตัวเองและยิ่งผ่านความยากลำบากก็จะยิ่งเข้มแข็งขึ้นไลเอลเลยขำอีกรอบเพราะจริงๆเรนก็แค่โรคจิตที่สังหารภรรยาตัวเองเลเลยฉุนขาดแล้วก็ควักอาวุธมากระหน่ำยิงไลเอลขณะเรนกำลังรู้สึกดีบิชอปก็โผล่มาทำให้เรนตกใจเลยรีบอ้างโทมัสเป็นคนจัดการไลเอลแต่บิชอปก็ไม่เชื่อเลยแบล็กเมลเรนว่าถ้ากลับไปโลกจริงเมื่อไรเขาต้องช่วยอะไรบิชอปอย่างหนึ่งแต่คุยกันยังไม่ทันจบพวกนักล่าที่เหลือก็โผล่มาบิชอปเลยหันไปบอกว่านี่เป็นฝีมือโทมัสส่วนโทมัสที่แอบดูอยู่พอเห็นอาวุธตกอยู่ใกล้ๆก็ปาหินไปอีกทางแล้วก็อาศัยจังหวะที่พวกนั้นหันไปกระหน่ำยิงวิ่งไปชิงอาวุธก่อนจะหลบหนีไป ส่วนพวกนักล่าหลังรู้โทมัสไม่อยู่ตรงนี้เลนก็เสนอให้ทุกคนตั้งแนวออกตามหาแต่ทุกคนก็ไม่สนอีกอย่างก็กลัวเรนจะแย่งเหยื่อไปด้วยเลยตัดสินใจจะออกหาโทมัสกันเองด้านเอกาเขาตามโทมัสจนเจอเศษเสื้อติดอยู่กับกิ่งไม้ทันใดนั้นบิชอปก็โผล่มาแกล้งแต่เขาก็ไม่ขำด้วยเนื่องจากกลัวและโกรธที่โทมัสทำกับไลเอลแบบนั้นบิชอปที่รู้เป็นฝีมือของเรนเลยไม่ได้กลัวแล้วก็แย่เล่นเรื่องพ่อของเอกาว่าต่อให้เขาจัดการเหยื่อได้พ่อก็คงมองเขาเป็นแค่ลูกแง่อยู่ดีโทมัสที่แอบดูอยู่แล้วเห็นทั้งคู่กำลังถกเถียงกันเลยฉวยโอกาสนั้นก็นำยิงทั้งคู่แต่เอกาก็ไหวตัวทันและใช้บิชอปมาบังก่อนจะวิ่งติดตามโทมัสที่หลบหนีไปขณะเอกาวิ่งตามโทมัสไปถึงไหล่เขาก็โดนโทมัสล่อมาทางด้านหลังและชนจนตกจากเขาไป ซึ่งเมื่อฟื้นก็พบตัวเองขาหัก สักพักบิชอปก็โผล่มาเนื่องจากใส่เสื้อกันกระสุนไว้ และก็โมโหที่เอก้าใช้มันเป็นโล่ทว่าพอเห็นเอก้าบาดเจ็บก็จะไปช่วย แต่ก็ไม่วายบ่นที่เอก้าไม่เคยฟังคำแนะนำเลย เอก้าที่รำคาญเลยด่าทำให้มันสติแตกและก็ใช้มีดไปเล่นงานเอก้าแต่ขณะจะเดินกลับก็ไปเจอแคเลียนเลยบอกโทมัสผลักเอก้าตกเขาเสียชีวิต โดยทั้งคู่ไม่รู้ตัวเลยว่าโทมัสนั้นแอบฟังอยู่ใกล้ๆและก็หนักใจที่เกมนี้เริ่มวุ่นวายไปกันใหญ่ หน้าบ้านพักของพวกนักล่าขณะเรนกำลังหว่านล้อมให้เจซ่าร่วมมือกันเนื่องจากโทมัสฉลาดรู้จักวิธีหลอกล่อแต่เธอก็ยังคงมั่นใจในฝีมือของตัวเองทันใดนั้นแคเลียนก็ลากร่างของเอก้ากลับมาพร้อมบอกเป็นฝีมือบิชอปเนื่องจากเจอรอยมีดนั่นเลยทำให้เรนกับเจซ่าตกใจมากรุ่งเช้าโทมัสก็ตื่นขึ้นมาอย่างอารมณ์ดีพอรอดมาได้อีกหนึ่งวันก่อนจะหยิบเชอร์รี่ป่ากินอย่างสบายใจแต่ขณะนั่งพักจู่ๆเวสก็โผล่มาบอกบนเกาะปนเปื้อนด้วยกัมมันตรังสีดังนั้นอีกไม่นานเบอร์รี่กลายพันธุ์พวกนี้จะออกฤทธิ์หลอนประสาทแต่เขาก็ไม่สนจากนั้นเธอก็บอกข่าวดีว่าถ้าเขาหลบพวกนักล่าได้อีกหกชั่วโมงก็จะเป็นผู้ชนะครับด้านเจซ่าขณะโทรหาพรรคพวกเพื่อซื้อหุ้นบริษัทของไลเอลเนื่องจากเชื่อว่าถ้าออกข่าวไลเอลเมื่อไรหุ้นจะพุ่งกระฉูดแน่นอนแต่สักพักก็เผลอไปเหยียบกับระเบิดของบิชอปเลยขอความช่วยเหลือจากเวส ทันใดนั้นบิชอปก็โผล่มาและหว่านล้อมให้เธอร่วมทีมกับมันและกับการกู้ระเบิดให้ ซึ่งทีแรกเธอก็ไม่สนเพราะตอนนี้ฐานะของบิชอปคือเหยื่อเนื่องจากเวสรู้แล้วมันเป็นคนจัดการเอ็กกาแต่สุดท้ายก็บอกจะต่อรองทว่าทันทีที่มันเข้ามาใกล้เธอก็สลับที่กับมันมันจึงกลายเป็นคนเหยียบกับระเบิดแทนขณะเจซ่าจะจัดการบิชอปก็สังเกตเห็นมันไม่กลัวจนได้รู้พี่ชายของมันทุกคนเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจมันเลยไม่กลัวเธอเลยคิดอะไรขึ้นมาได้ว่าจะช่วยชีวิตบิชอปและก็ที่มันจะเซ็นยกหุ้นกับมรดกทั้งหมดให้เธอซึ่งมันก็ยอมตกลงแต่ทันทีที่เธอเดินกลับไปเอากระเป๋าเครื่องมือมาให้ก็ไปเหยียบกับระเบิดอีกอันทำให้มันขำออกมาก่อนจะกดรีโมทจากนั้นก็ยกขาจากระเบิดปลอมและเดินไปดูสภาพของเจซ่าที่เละจนไม่เหลือซากส่วนโทมัสหลังได้ยินเสียงระเบิดก็พยายามหนีไปให้ห่างๆแต่ก็ไปเจอบิชอปเขาจนได้แถมมันยังรู้อีกว่าเขากระสุนหมดโทมัสเลยเจรจาต่อรองกับมันแทนว่าเข้าใจความรู้สึกของมันดีเนื่องจากตอนนี้เป็นเหยื่อเหมือนเหมือนกันจากนั้นก็จี้จุดอ่อนเรื่องที่บิชอปเกลียดเลนเพราะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นจนมาเริ่มลังเล และโดยเห็นสภาพโทมัสที่โทมัสแกล้งทำเป็นอ่อนแอก็เลยปล่อยเขาไปเพราะคิดว่ายังไงซะก็กลับมาล่าได้อยู่แล้วด้านบิชอปมันแอบกลับไปหยิบอาวุธเพิ่มที่บ้านพักซึ่งก็พบว่าเรนดักรออยู่ทำให้มันตกใจจึงพยายามต่อรองแต่เรนก็ไม่สนสักพักแคเรนก็เข้ามาอีกคนและท้าดวลบิชอปตัวต่อตัวด้วยหมัดกับมีดแต่พอสู้ไปสักพักเรนที่เห็นแคเรียนพลาดท่าก็ไปช่วยรุมจนจัดการมันได้สำเร็จทำให้เรนสะใจมากหลังเรนดื่มด่ำกับชัยชนะจนพอใจก็บอกแคเรียนว่ารู้สึกดีที่ได้เข้ามาอยู่ใน APEX เนื่องจากตัวเองเป็นนักล่าจึงรู้สึกสงบตื่นตัวซึ่งแคเรียนคงรู้สึกเหมือนกันจากนั้นก็ชวนร่วมทีมไปล่าโทมัสแต่แคเรียนก็ปฏิเสธเพราะเรนบ้าเกินไปพร้อมจะจัดการเรนแต่เรนที่รู้ตัวเลยบอกให้ดูสิ่งที่โทมัสทำกับเราปั่นหัวเราให้สู้กันเองจนเจซ่าเสียชีวิตแคเรียนที่โกรธเพราะสนิทกับเจซ่าเลยยั้งมือและออกไปตามล่าโทมัสส่วนโทมัสหลังเดินหนีไปได้สักพักก็เริ่มหลอนเพราะฤทธิ์ของเบอร์รี่ป่าด้านแคเรียนหลังแกะรอยจนเจอโทมัสทั้งคู่ก็ต่อสู้กันแต่โดยที่โทมัสเก๋าเกมกว่าแคเรียนเลยถูกโทมัสปาขวานถากคอและพอรู้ไปโดนเส้นเลือดใหญ่ก็ยอมแพ้และวานให้โทมัสช่วยซึ่งก่อนช่วยโทมัสก็ถามอาหารอยู่ที่ไหนเพราะหิวมากกับสงสัยทำไมแคเรียนมาเล่นเกมนี้แคเรียนเลยตอบอาหารอยู่ที่พักส่วนที่เล่นเพราะพอเข้าใกล้ความตายเลยทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองยังมีชีวิต ส่วนเรนพอรู้แคเรียนพลาดท่าก็ซื้อพันทางห้าตัวไปตามล่าโทมัส แคเรียนเห็นสัญญาณเตือนเลยอธิบายพันทางคือพวกนักล่าชั้นปลายแถวก่อนจะเสียชีวิตลง ด้านโทมัสเขาจัดการพวกพันทางที่ถูกเรนส่งมาได้จนหมดเรนรู้อย่างนั้นจึงสั่งพันทางเพิ่มแต่ก็เสร็จโทมัสอยู่ดีหลังโทมัสจัดการพันทางจนหมดก็ลอบเข้ามาบ้านพักเพื่อหาอาหารกินแต่ก็พบเรนดักรออยู่ซึ่งเรนก็ชื่นชมในความสามารถของโทมัสที่หลบหลีกและปั่นหัวจนคนดีอย่างเขาเกือบแพ้ ทำให้โทมัสขำเพราะสิ่งที่เรนทำไม่ต่างจากคนเลวเผลอๆเลวยิ่งกว่าทำให้เรนโกรธจัดเลยบอกตัวเองเป็นหมอที่ครอบครองบริษัทผลิตยายักษ์ใหญ่ของโลกโทมัสเลยแทรกงั้นก็เป็นคนรวยที่โคตรเลวแล้วก็ใช้จังหวะที่มันเผลอยิงมันจนจัดการมันได้สำเร็จก่อนจะค่อยๆเดินออกมาจากบ้านพักแล้วออกไปจากเกมสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของอดีตตำรวจที่โทมัสได้ไปร่วมเล่นเกม APEX ที่จับนักโทษมาเป็นเหยื่อให้พวกเศรษฐีหกคนไล่ล่าแต่พอเริ่มเกมพวกนั้นกลับถูกโทมัสล่าซะเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง APEX เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ